วันนี้เราจะมาแนะนำสเปคคอมที่สามารถเล่น GTA V fivem ได้ในปี 2023 นะครับผมไปดูกันเลยว่าน้องๆสามารถเล่นได้ด้วยสเปคไหนนะครับผมก่อนอื่นก่อนจะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ให้พี่ ENDiNGXD กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปดีๆให้น้องๆชมกันต่อไปนะฮะถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย หลายๆคนในคลิปนี้นะครับผมอาจกำลังหาสเปคคอมที่แบบสามารถเล่นขั้นต่ำอะไรได้ใช่ไหมล่ะคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมพี่จะมาพูดก็คือการหาสเปคคอมโดยที่แบบ real ๆเลยอ่ะเราจะหากันยังไงครับผมคือเราจะจัดสเปคยังไงเริ่มต้นยังไงดีครับเพื่อที่จะเล่น GTA V fivem ได้หรือเล่นเกมอื่นๆที่เป็นภาพแนวแบบ fivem พวกนี้ได้นะครับผมคือเล่นได้ไม่ lag ไม่แบบมีหน่วงอะไรมากเกินไปนะครับสเปคคอมเริ่มต้นนะครับผมในคลิปนี้จะเป็นสเปคคอมเริ่มต้นคือราคาก็จะไม่เกิน 20,000 จะอยู่ที่หลักหมื่นถึง 15,000นะครับผมอันนี้เป็นสเปคเริ่มต้นที่สามารถเล่น GTA V ได้นะถ้าน้องๆถามว่าถ้าสเปคราคาถูกกว่านี้เล่นได้ไหมพี่ตอบเลยว่ามันบางสเปคก็เล่นได้นะคนดูแต่พี่ไม่ค่อยแนะนำว่ะคือบางครั้งอ่ะมันเป็น CPU เก่าอ่ะของเก่าก็ย่อมไม่ดีอยู่แล้วนะน้องๆคือมันเป็น gen เก่ามันก็ย่อมไม่ดีเดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการดูแล้วกันเผื่อใครที่แบบซื้อคอมโดยการให้แบบพ่อแม่ไปดูให้ก็เปิดคลิปพี่ให้พ่อแม่ของน้องๆดูได้เลยนะครับผมว่าควรจะจัดสเปคยังไงคือครับคนดูคือผมขอบอกว่าตอนนี้เลยคือสเปคที่สามารถเล่น GTA V fivem ได้อะจะต้องเน้น CPU นะครับผมไม่ได้เน้นการ์ดจอมากเกินไปนะครับการ์ดจอมันก็จำเป็นบ้างแหละก็คือใช้ในการรีดประสิทธิภาพความลื่นนะครับผมแต่พี่ว่าแนะนำจริงๆเลยคือเน้นเรื่อง CPU นะครับมันจะมีอาการกระตุกอะไรพวกนี้ต้องอยู่ที่ CPU นะเราก็ต้องเช็คให้ดีนะครับผมใช่ก็เนี่ยในเว็บ fivem นะครับผมเขาก็แนะนำมานะครับผม system เบื้องต้นนะก็คือสเปคขั้นต่ำที่เราสามารถเล่น GTA V fivem ได้นะครับผมก็คือ CPU จะเป็น i5 Gen 3 นะครับผมหรือว่าถ้าเป็น AMD ก็จะเป็น FX 8350 นะครับผม i5 Gen 3 ก็จะมี core อยู่ที่4 core 4 thread นะครับผมซึ่งเทียบกับปัจจุบันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเก่าเลยใช่ครับคนดูเพราะว่า i3 สมัยเนี้ยแม่ง4 core 8 thread กันหมดแล้วส่วน i5 Gen 10 อะไรประมาณเนี้ยจะอยู่ที่ราคาแบบจะอยู่ที่6 core 12 thread กันหมดแล้วนะครับผมคนดูถ้าเกิดเป็นสเปคใหม่ๆคืออันเนี้ยมันเก่าเกินไปแล้วพี่บอกตรงๆเลยคือมันเล่นได้แต่มันกระตุกแน่นอนครับ FX 8350 ก็ thread มันเยอะใช่ไหมคนดูแต่มันก็ยังกระตุกนะครับเพราะว่ามันเป็น CPU Gen ค่อนข้างเก่าถ้าเกิดแนะนำจริงๆอ่ะ CPU นะผมพี่แนะนำให้เป็น i3 Gen 10 ขึ้นไปนะครับผมส่วน AMD พี่แนะนำให้เป็น Ryzen 3 2200G ขึ้นไปนะครับมันจะเล่นได้นะการ์ดจอก็เป็นอะไรก็ได้ครับผมที่มากกว่า GT 1030 ครับไม่ว่าจะเป็น GTX 1060 GTX 1050 Ti GTX 1080 1070 อะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยครับผมเป็นพวกไม่เก่าวัน GT 1030 นะครับ GT 710 ก็เล่นได้นะ แต่มันก็ยังมีอาการกระตุกใช่ครับคนดู ส่วนการ์ดจอ AMD จะเป็นพวกตระกูล RX ขึ้นไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก RX 560 RX 550 อะไรพวกเนี้ยขึ้นไปนะครับผม RX 480 RX 460 อะไรพวกเนี้ยคือเล่นได้แน่นอนครับผมสำหรับการเล่น GTA V สเปคขั้นต่ำนะ อันนี้คือสเปค minimum อันนี้คือสเปคแบบขั้นต่ำแบบต่ำเฮี้ยๆอันนี้ ถ้าเอาจริงๆอ่ะฝั่งเนี้ยคือสเปคขั้นต่ำแบบต่ำนะ ต่ำในสมัยนี้คนดู ส่วนฝั่งนี้จะเป็นสเปคแบบไอ้เฮียมึงเข้าได้ก็บุญแล้วใช่คนดูเข้าได้ก็บุญแล้ว ส่วนอันนี้แรมจะอยู่ที่ 16 จิกขึ้นไปนะครับผมคนดูแนะนำให้เป็น 16 จิกนะ ส่วนฮาร์ดดิสก์หรือ SSD แนะนำให้เป็น SSD นะครับผมไม่ว่าจะเป็น SSD ตัวแบบ SATA หรือว่าจะเป็นตัว M.2 ก็สามารถเล่น GTA V fivem ได้ลื่นเหมือนกันนะครับ อันนี้เรามาดูสเปคขั้นต่ำในของเว็บ FiveM นะครับผมเราไปดูกันที่ตัวเกม GTA V ดีกว่าว่าสเปคขั้นต่ำมันอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้นะครับผมคือสเปคขั้นต่ำของ GTA V ปกตินะครับ ก็จะอยู่ตรงคล้ายๆกันเลยครับผม i5 Gen 3 ขึ้นไป แต่ของ GTA ปกติจะอยู่ที่แรม 8 นะครับผมสเปคที่เขาแนะนำมานะ ส่วนการ์ดจออะไรก็เหมือนกันเป๊ะเลยคนดูคือเหมือนกับหน้าเว็บ FiveM ทุกประการเลยนะ ตอนนี้นะครับพี่ก็ได้ list รายชื่อ CPU การ์ดจอแล้วก็แรมมาให้น้องๆดูนะครับผมว่าควรจะใช้แบบไหน เรามาดูที่ CPU กันดีกว่าครับผม ถ้าเกิดเป็นค่าย Intel จะต้องใช้ i3 Gen 9 มากกว่าหรือเท่ากับนะครับผม ก็คือเราจะใช้เป็น Gen 9 ไม่น้อยกว่า Gen 9 นะครับผม ถ้าเกิดน้อยกว่านี้มันจะมีอาการหน่วงแล้วก็กระตุกเกิดขึ้นได้นะครับผม แล้วก็มากกว่าก็ได้ ถ้าเกิดเป็น Gen 10 ถึง Gen 12 ล่าสุดเนี้ยมันอาจจะมี Gen 13 ก็ได้นะคนดู ก็ไม่รู้นะครับ น้องๆสามารถใช้ได้นะ มากกว่าหรือเท่ากับ Gen 9 นะครับผม ถ้าเป็น i5 ก็มากกว่าหรือเท่ากับ Gen 9 เหมือนกันครับ i7 มากกว่าหรือเท่ากับ Gen 4 นะครับผม คือห้ามต่ำกว่า Gen 4 ครับผมคนดู ส่วน i9 เล่นได้แน่นอนครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน แล้วมาดูฝั่งของค่ายแดงนะครับผม ถ้าเกิดเป็น Ryzen 3 Ryzen 3 ก็ขอให้มากกว่า Ryzen 3 2200G นะครับผม มากกว่าหรือเท่ากับ หรือใช้อันนี้ก็ได้ อันนี้คือราคาขั้นต่ำนะครับผมคนดู ราคาก็จะอยู่ประมาณ 2,000 เนี่ย อันนี้มันจะเป็น rate ราคาเท่ากันนะครับผม Ryzen 5 ก็ขอให้มากกว่า i5 2400G หรือเท่ากับก็ได้นะครับผม สามารถใช้ได้เหมือนกัน Ryzen 7 ก็ 1800X มากกว่าหรือเท่ากับใช้ได้เหมือนกันครับผม ส่วนการ์ดจอก็ถ้าเกิดเป็นค่ายเขียวนะ พี่ขอแนะนำเป็น GT 1030 มากกว่าหรือเท่ากับนะครับผมคนดูใช่ ก็ถ้าเกิดหาได้มากกว่านี้ เช่น ถ้าเกิดมันเป็น GTX ก็ดีครับผม แล้วถ้าเกิดเป็น RTX ก็ยิ่งดีเลยครับ ส่วนอันนี้ก็ RX ก็ขอให้มากกว่า RX 460 นะครับผม จะเป็น 560 580 570 หรือว่า 5600 XT อะไรก็ใช้ได้ครับผม ขอให้มากกว่า 460 หรือเท่ากับ 460 ก็ได้ครับ แรมก็ห้ามน้อยกว่า 8 นะ แล้วก็เท่ากับ 16 ก็ดีครับผม หรือมากกว่า 16 ก็ได้ ใช่ครับคนดู น้องๆก็สามารถแบบใช้กราฟเนี่ยในการดูได้นะว่าให้มากกว่าอันไหน อันนี้เป็นของปี 2023 นะครับเผื่อเป็นการตัดสินใจให้น้องๆนะสำหรับใครที่ดูแล้วงงก็มีพี่มีคลิปเก่าแล้วผมที่เกี่ยวกับการเลือกซื้อสเปคคอมนะน้องๆสามารถไปดูได้ อันนี้เป็นเหมือนตารางกราฟให้น้องๆดูเฉยๆว่าน้องๆควรจะซื้อ CPU และการ์ดจอแบบไหนในปี 2023 นะครับผมว่ามันยังคงเล่นได้ไหมพี่แนะนำก็ประมาณนี้เลยครับผม i3 Gen 9 ขึ้นไป GTX 1030 ขึ้นไปนะ อันนี้ถ้าเกิดเป็นสเปคตามเนี้ยพี่ไม่รับรองนะครับผมว่ามันจะ lag หรือไม่ lag คือ ถ้าเกิดเป็นขั้นต่ำอ่ะอย่างเช่นใช้ i3 Gen 9 แน่นอนครับมีอาการหน่วงกับกระตุกแน่นอน แต่เล่นได้ครับใช่มันเล่นได้ใช้ Ryzen 3 มันก็มีอาการหน่วงกระตุกแต่ก็เล่นได้ใช้การ์ดจอ GT หน่วงกระตุกเล่นได้ครับ GT RX 460 ก็เล่นได้ครับผมแรม8 ก็ใช่ว่าจะไม่ lag แต่ก็ยังกระตุกอยู่แต่ก็ยังเล่นได้ครับผมคือสเปคเนี้ยเป็นสเปคขั้นต่ำนะใครอยากได้สเปคแบบดีๆหน่อยก็นี่ครับผมอันกลางนี่เลยอันกลางเขาจะดีครับผมการ์ดจอเขามากกว่าไอ้พวกเนี้ยหามากกว่าส่วนแรมก็ 16 ขึ้นอันนี้ครับผมมันจะเล่นได้ค่อนข้างที่จะกระตุกน้อยครับผมมันก็มีกระตุกบ้างถ้าเกิดตะบี้ตะบันจะใช้ครับผมคนดูแบบเล่นไป live stream ไปด้วยดูหนังไปด้วย lag แน่นอน คือยังไงก็ lag ครับแบบเปิดหลายเกมมา lag แน่นอนครับผมถ้าเกิดสเปคเป็นแบบกลางๆแต่ถ้าเกิดสเปคแบบใครบ้านรวยหน่อยนะก็ใช้สเปคดีๆไปเลยครับผมคนดูใช่สำหรับใครที่งงนะครับผมสามารถไปดูคลิปเก่าพี่ได้นะที่มุมตัว i ฝ่ามือนี่เลยเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ให้ อันนี้จะเป็นการตัดสินใจให้กับน้องๆในปี 2023 นะครับผมส่วนใครที่อยากได้สเปคคอมอะไรพวกเนี้ยก็ไปดูตัว i ได้เลย คือสเปคมันไม่ต่างกันหรอกครับผมคนดูระหว่างปีนี้กับปีที่แล้ว มันมีแค่ว่าทรัพยากรในเกมมันจะเยอะขึ้นครับผมคนดูใช่ก็แนะนำให้จัดประมาณนี้นะใครสงสัยตรงไหนนะครับผมให้ถามได้ใต้คอมเมนต์เลยเดี๋ยวพี่จะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบให้น้องๆให้ได้เลยนะครับผมอันไหนที่ตอบยากพี่ก็จะมาทำคลิปให้น้องๆดูเลยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกันใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมไปแล้วครับขอบคุณครับจุ๊บบ้า
休み閉じた心今こじ開け毎日愛しき何人かのあれもこれもが大当たり。比べるものは何もない。勝ちや負けとか一切ないないない。